สวัสดียามเช้าทุกคน มาแล้วเด็กๆ แครอทวันนี้แครอทมีเพื่อนเยอะ แครอทมีเพื่อนๆเยอะ มานี่มานี่ไม่ไปเขามาทางนี้กันแล้วเร็ว เร็ว แครอทนี่ชอบแตกแถว มาเร็วมานี่เร็ว แครอทมา เร็วเร็วแม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วขอข้าป่ากันแล้วลูก ดูสินี่ เพื่อนๆเขาไปกันหมดแล้ว แครอท
ใครเอาขี้แมวมาทิ้งวะ
แครอทมึน นั่นเข้าป่าไปแล้ว มาเร็วมาเร็วลูก ไปแอบ หาอะไรในนั้น อุ้ยไปเร็วไปเร็ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แล้วเพื่อนหนีหมดแล้ว วันนี้มันยามเช้าอากาศดีค่ะยังไม่แดด จะ มาเร็วมาเร็วลูกมาเร็ว โอ้เด็กน้อย บรรยากาศครึ้มๆนะคะพี่กาแฟ พี่กาแฟรอน้องเหรอ พี่กาแฟ วันนี้แก๊งพี่มายมพี่กาแฟ ออกมาเล่นเจอกันนะคะ แครอทเร็วพี่แฟไปแล้ว เฮ้ยมานี่เลย มานี่เลย
ขี้แมวเดี๋ยว
เฮ้ยมานี่ลูกมาเร็ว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 
ไอ้มายมกิ้งไปแล้วเมื่อกี้
เฮ้ ไปไป ไป โอ้ยสูเข้าไปทำไมในนั้น พาเขาไปกลับบ้านกันหมดแล้วนะเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปอะไรล่ะเนี่ย ไป ไป ไปไปเอา เอา ไปไปบ๊ายบายเร็วไปกลับบ้านกัน กลับบ้านกันไป เรากลับบ้านกันดีกว่าไป ไปลูกไป <coughs> เขาไปกันหมดแล้วลูกป่ะ ไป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  ไปกันไปกัน